สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ W204 นะฮะ คันนี้เป็น C Coupe ยังหล่อนะครับ คันนี้ใส่ชุดแต่งมาแล้วแต่ขาดท่อนะฮะ ก็เลยเว้าๆนะฮะมาจัดให้เต็มไปนะฮะ มาดูงานนะฮะ คันนี้เป็นปลาย AMG นะฮะ เป็นออก4นะครับ เป็นแบบ black chrome นะครับ แล้วก็หม้อ EURO ARTS.EXHAUST นะฮะ คันนี้เป็นชุดเปิดปิดวาล์วได้นะครับ แล้วก็งานเป็น CNC นะครับ ดัด CNC นะครับ หนาปึกแข็งแรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้หน้าแปลนสแตนเลสจำน็อตไว้ให้ติดตั้งง่ายนะฮะ คันนี้เดินยาวนะครับ มีข้อพรีเมียมดูเห็นไหมโค้งเราจะสวยและแข็งแรงนะครับ เหมือนท่อนอกนะครับ จุดยงจุดยึดไม่ต้องห่วงเลยครับ ตัวนี้จะมี sport cat ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงนะฮะว่าเปิดปิดวาล์วคันนี้จะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห สับเกียร์นี้เสียงตดปรึบเลยนะฮะ โอ้โห สับเกียร์นี้โคตรมันเลยครับ ทดสอบอัตราเร่งนะครับ W204 กับชุดท่อสูตร EURO ARTS.EXHAUST นะฮะ ที่มีระบบเปิดปิดวาล์วด้วยรีโมทนะครับ Off Valve ก็เป็นรถ standard ท่อเงียบนะครับ ส่วน On Valve ก็ดังแบบซูเปอร์คาร์นะครับ ตัวนี้รองรับการจูน stage 2นะครับผม สนใจนะฮะ เพื่อนๆที่ใช้เบนซ์นะครับ อยากได้งานท่อดีๆนะครับ มาตรฐานแบบท่อนอกนะครับแต่ราคาคนไทยเนี่ย อย่าลืมอาร์ท่อซิ่งนะครับ ก็คันนี้เราทำทั้งชุดก็อย่างที่รีวิวนะฮะอัตราเร่งก็ขับสนุกขึ้นเลยครับ ผมว่าขับดีขึ้น เรียกก็มาจุ่มก็เจอนะครับ เดี๋ยวลองฟังข้างนอกรถอีกทีหนึ่ง สักนิดสักนิด โหสับเกียร์โคตรเพราะเลยอะ ประมาณนี้นะครับ สนใจมาอาร์ทท่อซิ่งได้นะครับ กับชุดท่อ EURO ARTS.EXHAUST W204 จะให้จูนก็ได้นะครับ พร้อมจบทุกสิ่งอย่าง สูตรลับหญิงทองหล่อนะครับ ขอบคุณครับ